Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ สวัสดีค่ะ พบกันใน Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพนะคะ อู๊ดวินีนาถสุรกำแหงค่ะ บ้านไหนมีผู้สูงอายุบ้างคะยกมือนะคะ คือถ้าหากว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าสังคมไทยเราเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบเต็มตัวแล้วนะคะ เรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีวิธีการมากมายทั้งเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของวิธีการดูแลตัวเอง การออกกำลังกาย การตรวจสุขภาพนะคะ ต่างๆ ล้วนแล้วแต่รองรับสังคมผู้สูงอายุทั้งสิ้นเลยค่ะคุณผู้ฟังคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างวันนี้ค่ะ Healthy Times นะคะ อุ๊ดก็มีวิธีการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ ขยับน้อยแต่ได้ผลมากอ่ะคุณผู้ฟังมาบอกกล่าวกันด้วยนะคะ คุณลูกคุณหลานฟังอยู่ก็สามารถที่จะนำไปบอก ปู่ย่าตายายของเรานะคะ ผู้สูงอายุที่บ้านให้ได้ลองทำดูก็ได้นะคะ การออกกำลังกายค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีบทบาทอย่างมาก โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยแห่งการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ธนินทร์ เวชชาภินันท์รองอธิบดีกรมการแพทย์นะคะ เปิดเผยว่าเมื่อก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ สภาพร่างกายก็จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ ทั้งมวลกล้ามเนื้อที่ลดลง และความยืดหยุ่นที่ถดถอยทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยง่ายค่ะ เดินไม่มั่นคง แล้วก็เสี่ยงต่อการหกล้มมากขึ้นนะคะ การออกกำลังกายจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้สูงอายุไม่ควรมองข้ามค่ะ องค์การอนามัยโลกแนะนำนะคะว่าผู้สูงอายุควรเริ่มต้นจากการออกกำลังกายเบาๆในระยะแรกและค่อยๆเพิ่มระดับความหนักขึ้นตามสมรรถภาพนะคะ หากทำได้ในระดับหนักควรออกกำลังกายอย่างน้อย 75-150 นาทีต่อสัปดาห์ค่ะ หากทำได้เพียงระดับปานกลาง แนะนำให้ออกกำลังกาย 150 นาทีถึง 300 นาทีต่อสัปดาห์ หรือผสมผสานทั้งสองรูปแบบให้เหมาะสมตลอดสัปดาห์นะคะ ทางด้านของแพทย์หญิงบุษกรโลหารชุน ผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์ สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวร เพื่อผู้สูงอายุนะคะ ก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่า การออกกำลังกายในผู้สูงอายุควรมีความหลากหลายนะคะ ก็ได้แก่ การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ หรือการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น การออกกำลังกายเพื่อเสริมความแข็งแรงของระบบหัวใจและก็หลอดเลือดนะคะ อย่างคาร์ดิโอ ควรทำอย่างน้อย 15-30 นาทีต่อครั้ง และควรเสริมสร้างกล้ามเนื้อทุกส่วนอย่างน้อย 2 วันต่อสัปดาห์ค่ะ รวมทั้งการออกกำลังกายรูปแบบอื่นๆ อย่างน้อย 3 วันต่อสัปดาห์นะคะ นอกจากนี้การรับประทานโปรตีนให้เพียงพอก็มีความจำเป็นต่อการสร้าง และซ่อมแซมกล้ามเนื้อด้วยเช่นกันค่ะ หากผู้สูงอายุยังไม่สามารถออกกำลังกายได้เต็มที่นะคะ แนะนำว่าให้เริ่มจากกิจกรรมทางกายก่อนก็อย่างเช่น การเดินช้าๆนะคะ การทำงานบ้านเบาๆ หรือการเคลื่อนไหวของเราในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายได้ขยับ และค่อยๆเพิ่มความหนัก ความถี่ และระยะเวลาให้มากขึ้นค่ะ การเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องย่อมดีกว่าการอยู่นิ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมเนือยนิ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อโรคต่างๆ ที่จะตามมา เช่น โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคอ้วน โรคกล้ามเนื้อน้อย และการสูญเสียความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เพราะฉะนั้นออกกำลังกายเบาๆค่ะ ขยับน้อยแต่ได้ผลมากนะคะ ก็อาจจะเดินช้าๆภายในบ้าน หรือจะไปดูสวนพืชผักนะคะ ข้างบ้านในรั้วบ้านก็แล้วแต่นะคะ เพื่อเป็นการให้ร่างกายเนี่ยมันได้ขยับหน่อยนะคะ คุณผู้ฟังบ้านไหนมีผู้สูงอายุอยู่นะคะ ก็อย่าลืมแนะนำท่านนะคะ หรือจะนำท่านออกกำลังกายเองก็ได้นะคะ คุณผู้ฟังเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในบ้านของเราค่ะ พบกับ Healthy Times ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ